สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนเล่นรถเก่านะครับ ชี้เป้ารถสวยยุค เก้าสิบ กันอีกแล้วนะครับ mitsubishi L สองร้อย นะครับ ตอนครึ่งนะครับ ตัวนี้เทอร์โบโรงงานนะครับ เครื่องยนต์สภาพสวยมากนะครับ เครื่องไม่เยิ้มนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ควันไม่ไหลนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ แอร์เย็นนะครับ ภายในสะอาดนะครับ ภายในเป็นสีน้ำเงินนะครับ สภาพสวยมากนะครับ รถรุ่นนี้น่าใช้งานมากนะครับ เครื่องยนต์ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ สีดำเงาเงาเลยนะครับ สีสวยมากนะครับ สี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สภาพสวยจัดทรงหล่อๆเลยนะครับ ไฟท้ายรมดำนะครับ ล้อแม็กสวยมาก ยางดอกเต็มๆกันเลยนะครับ กระจังหน้าเงานะครับ ไฟหน้ารมดำนะครับ สภาพสวยๆกันเลยนะครับ ช่วงล่างดีนะครับ คัสซีสวย ตัวถังรถไม่มีผุเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รายละเอียดจะอยู่ด้านหลังคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ